คุยขโมงข่าวเช้า คุยขโมงข่าวเช้า
แหมท่านผู้ชมก็แจ้งข้อมูลข่าวสารมานะครับฟ้าฝนตกอากาศเย็นสบายตกหนักในหลายพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับพระพิรุณนั้นช่างเป็นใจเหลือเกินนะครับพระแม่คงคาวันนี้เต็มตลิ่งแน่นี่นะเห็นภาพไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับลอยกระทงอย่างที่บอกไปเน้นวัสดุทางธรรมชาตินะครับเอาของพื้นบ้านที่มีอยู่นี่นะเอามาลอยกันนะครับเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่ขณะเดียวกันนะครับก็มีแนวความคิดอยู่เหมือนกันคิดต่างคุณพรพัฒน์นะครับทำอย่างไรนะครับจะนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประกอบในกระทงบ้างนะครับโอ้โหนี่เป็นแนวความคิดค้นนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนี้เองนะครับไฮเทคอย่างไรในกระทงชิ้นนี้ไปดูจากรายงานของทีมข่าวสำนักข่าวไทยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
กระทงยักษ์ที่ลอยอยู่ในสระน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังใบนี้ ดูไปแล้วอาจเหมือนกับกระทงที่มีในการจัดงานทั่วไป สิ่งที่ทำให้แตกต่างคือการรวบรวมเทคนิคด้านวิศวกรรมมาไว้บนกระทงใบนี้ จึงเป็นที่มาของซุปเปอร์กระทงไฮเทค AEC 2012 หนึ่งเดียวในโลกใบนี้ครับ รีโมทคอนโทรลถูกนำมาใช้ควบคุมระบบต่างๆ ทั้งการยก หุบและหมุนกลีบดอกบัว เสาไฟที่จำลองมาจากเสาไฟบนอาคารของคณะวิศวกรรม กลางกระทงที่สามารถยืดหดและหมุนได้ สุรวุฒินักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์หนึ่งในทีมผู้สร้างบอกว่า สิ่งที่ยากที่สุดคือการออกแบบให้สวยงามและใช้ได้จริง โดยเฉพาะเสาไฟกลางกระทงที่มีมอเตอร์ใช้ยืดและหมุนในที่เดียวกัน
อยู่ในขั้นตอนการคิดนะครับ การออกแบบเนี่ยนานมาก คือมันยากก็คือกลไกทั้งหมดต้องยัดอยู่ภายในกระทง โดยไม่ให้เห็นกลไก มันเป็นเรื่องที่ต้องละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับ
คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังบอกว่า แนวคิดการสร้างกระทงใบนี้ ต้องการให้นักศึกษาได้นำความรู้ด้านวิศวกรรมมาปรับใช้ให้เข้ากับประเพณี เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับประเทศไทยก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
สำคัญมากนะครับ ปัจจุบันอย่างที่รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยนะครับก็แข่งขันกันด้วยเทคโนโลยี ใครมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ก็จะมีโอกาสนะครับพัฒนาประเทศได้ดีกว่าขณะเดียวกันเทคโนโลยีตรงนี้นะครับเราต้องไม่ลืมวัฒนธรรมของไทยด้วย ตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ให้ใช้ความคิดลองดูซิว่าจะทำยังไงเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด มาผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดได้
สำหรับผู้ที่ต้องการชมซุปเปอร์กระทงไฮเทค สามารถเข้าชมได้ในงานลอยกระทงนานาชาติ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา พงษ์อิทธิชวงศ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
คุยขโมงข่าวเช้า คุยขโมงข่าวเช้า